สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ช่อง Nunew Crazy Car นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเบิ้ลรถให้เพื่อนๆพี่ๆได้ฟังนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการเปลี่ยนตัวกระป๋องเวสเกตตัวนี้นะครับผม นะครับ เพราะว่าคลิปที่แล้วครับที่ผมลงนะครับ คือผมแค่ให้ฟังเสียงนะครับ แต่ไม่ได้ให้ฟังเสียงเบิ้ลเนาะ วันนี้ครับผมผมจะมา เบิ้ลให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าหลังจากที่เราเปลี่ยนตัวกระป๋องเวสเกตตัวนี้นะครับ แล้วเสียงมันจะเป็นยังไงนะครับ เวลาเราเร่ง หรือว่าเวลาเราสตาร์ทนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น เสียงนะครับผม เสียงเดินเบานะครับตอนนี้นะ ท่อของผมใบนี้นะครับ จะเป็นท่อ ยกเส้นเลยนะครับผมยิงตรงนะครับ ออกไปได้นะครับผม ไม่มีท่อพักนะครับผม เดี๋ยวเราไปฟังเสียงตอนเบิ้ลกันเลยครับ โอเคนะครับผม เสียงก็จะออกประมาณนี้นะครับผม ถ้าหากเพื่อนๆพี่ๆชอบคลิปนี้นะครับ ยังไงผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องผมเลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ